ไปโรงเรียนมาแล้วสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุก
อ่าได้เจอเพื่อนครบทุกคนไหมครับ
ไม่ค่อย
อ่าแล้ว
ไม่ก็เหมือนกัน
พี่ต้นดีใจไหมได้เจอเพื่อน
ไม่ค่อยดีใจ
ไม่ค่อยดีใจ แล้วพี่ต้นคุยกับเพื่อนชื่อไหนเป็นคนแรกจำได้ไหมเมื่อเช้าอะ
ดีใจ ไม่รู้
คุยกับใครเป็นคนแรกนะ
ไม่รู้
ไม่รู้
จำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะสแต่น้องตัง น้องตัง วันนี้ไปวันแรกอยู่ชั้นปหนึ่งถามก่อนว่า รู้จักเพื่อนในห้องหรือยัง
อืมยังไม่รู้ทุกคนมีแค่สามคน
เอารู้แค่สองคนชื่ออะไรครับจำได้ไหม
มารู้จักอันดา
มะลิกับอันดา ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มันก็ถึง
ผู้หญิงทั้งสองคนเลยว้า
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่คือ
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งแล้ววันนี้นั่งใกล้ใคร นั่งใกล้มะลิหรือเปล่า
อันดาอันดา
อ๋อนั่งใกล้อันดาโอเค
มาลี
แล้วสนุกไหมไปโรงเรียนวันเนี้ย สนุกคุณครูสอนอะไรบ้างอืม
มัน
สอนอะไรบ้าง
ไม่รู้
อืมสอนคิดเลขไหมครับ
ไม่รู้
อืมไม่ แล้วได้วิ่งไหมวันเนี้ย
แบบ
ครูเปิดครูเปิดการ์ตูนให้ดูไหมครับ
เปิด
เปิดอ่าเรื่องอะไรจำได้ไหมมีใครบ้างนะ
ฉันทำเป็นซีรีส์จำได้แค่อันเดียว
อ๋อ Tom and Jerry โอเค
กิน
จริง ๆ แล้วมีกี่เรื่องนะ
สอง
สองเรื่องโอเคครับอาจจำได้หนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งจำไม่ได้ส่วนพี่ต้นอยู่ไหนเอ่ยวันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างพี่ต้น
วิชาภาษาใจดี
ศึกศึกษา
โอเค เจอครูฝรั่งไหม
เจอค่ะ
อ่า
หนูก็เจอ
what is her his name ชื่อครูฝรั่งว่าอะไร
Teacher แกลฮี
Teacher Gray โอเค
แกล
Gary อืมโอเค
ที่เธอแกรีบมาห้องหนู
แล้ววันนี้คุณครูให้ทำอะไรบ้าง
ให้มาทีมากกว่าไหม
ใช่
ให้เรียนอะไรบ้างคุณครูอะ
คุณครูฝรั่งทั้งหมดเหรอ
คุณครูฝรั่งอะคุณครูฝรั่งอะคนหนึ่ง
ใช่
ใช่อะแนะนำตัวเองให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
โอ้
ภาษาอังกฤษ
yes
My name is ต้นไม้
โอเค แล้วท่องสุคูลภาษาอังกฤษได้ไหม
เออ
เอาหนึ่งแม่ได้ไหมครับ
คือยากนิดหน่อย
อย่างนิดหน่อยแล้วทำได้ไหม
ได้
อ่ะขอหนึ่งแม่ ให้เพื่อนๆฟัง
คืออย่างไรมันอ่านยาก
ก็ท่องสุคูลในอ่า two time
Two
one equal
two times one
ถูก
equal to two times two equal four
ต่อเลยครับ
แบบ
จำไม่ได้เออ
อืม
อาจจำไม่ได้เหรอ หรือว่าไง
จำได้
อาจจำได้ขอหนึ่งรอบ
ไม่
ทำไมอะอายเพื่อนทำไมอะเพื่อนจะได้ฟังไปด้วยไง
ยาก
ยากแล้วหนูทำได้ไหม
ได้
อ่ะได้
แต่ไม่ทำ
อ้าวทำไมอะขอให้เพื่อนหน่อยก็ไม่ได้ ว่าแย่จัง
อู้ หายาก